สวัสดีครับ วันนี้มากิน ข้าวไก่กระเทียมอิ่มคุ้มตราอีซี่โก ครับวันนี้ เมนูเซเว่นเหมือนเดิมนะครับ ภาพน่ากินมากแป๊บๆข้าวไก่กระเทียมพลังงาน 510 กิโลแคลอรี่นะครับโอ้โซเดียม1,100เลยนะครับ ร้อน นะครับกล่องใหญ่ขนาด โอเคเลย โอ้โหรูปเพื่อการโฆษณานะครับ พลังงาน 510 เดี๋ยวมาแกะกันดูนะครับ แกะแล้ว ก็มีด้านหลัง วิธีอุ่นน้ำหนัก 320 ข้าวสวย 68% ไก่กระเทียมอยู่ประมาณ 24% นะครับ 510 กิโลแคลอรี่ มาเลย 1 2 3 ปริ้ง ว้าว ไก่ เยอะอยู่นะครับน่าจะประมาณ15 ชิ้นขึ้น นะครับ เดี๋ยวขอชิมหน่อยสิ ชิ้นไก่ชิ้นหนึ่ง มีผักชีด้วย หน้าตา เนี่ยอร่อยดี ข้าวนุ่มอยู่นะครับ ไก่ก็ชิ้นใหญ่พอสมควรนะ ไม่มีหนังไม่เจอหนัง ชิ้นดูดีความนุ่ม โอเค อร่อยครับขอไปกินก่อนนะครับ